สวัสดีนะทุกคน วันนี้นิกกี้ตื่นแต่เช้าเลยนะ คือคุณเขาแวะไปหาคุณพ่อแล้วก็เอาของขวัญไปบริจาควันเกิดด้วย ไปที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะทุกคนประมาณบ่าย 3คุณเขาก็ไปทำงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคน เป็นงานเปิดตัวเสื้อคอลเลกชันใหม่ของ Royal Ivy Regatta นะทุกคน แล้วคอลเลกชันนี้ก็คือ X กับน้องเอนโซ น้องเอนโซที่เป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันนะทุกคน แล้วที่งานนะทุกคนก็มีเพื่อนดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ไปกันเยอะมาก น้องบิมบิมก็ไปด้วย แล้วงานเนี่ยมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะทุกคน จะจัดวันที่ 25 ถึงวันที่ 30 แล้วในงานนะทุกคนคือมีทั้งทีมงานซุปตา ทีมงานที่บริษัท แล้วก็ FC ของนิกกี้นะทุกคน ไปให้กำลังใจคุณเขาเยอะมาก เอาของขวัญแล้วก็เค้กไปให้คุณเขาด้วย มีเป่าเค้กกันที่นั่นด้วยนะทุกคน แล้วเพื่อนๆ FC เนี่ย ก็เป็นผู้ชายกันซะส่วนใหญ่นะทุกคน คุณเขาก็คงจะแปลกๆนิดหน่อย เพราะว่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน คุณเขาคงดีใจมากทุกคน เพราะว่าปกติแล้ว เวลาออกอีเวนต์คือ FC จะไปหาคุณเขาน้อยหน่อย แต่รอบนี้ก็คือไปเยอะมาก คุณเขาก็คงดีใจมาก
ฟ้าด้วยแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่
ในนี้นะครับก็
พี่เต้ย
คิดถึงนะครับทุกคนนะครับไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับแยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสก็เจอกันสักปีละครั้งนะ ไปกินเลยจ้าไปพูดเลยไหมโทษนะครับ
เฮ้ยพี่ถือได้ปะเนี่ย
ครับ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 
ขอให้นิ้วหายเร็วๆ
ครับครับ
ใครจะให้ดอกไม้คะไหนล่ะดอกไม้ ใครจะมอบดอกไม้คุณณฉัตรเอ่ยดอกไม้อยู่ไหนจ๊ะ ดอกไม้ ก็ไปจะไปไหมจะไปจะไปก็ไปได้
บายบาย
เอาไง ไปส่งได้ไหม
แล้วตอนดึกๆนะทุกคน คุณเขาจัดปาร์ตี้วันเกิดที่บ้าน ก็จะมีเพื่อนๆสมัยเรียน เมาส์สปอย เจมส์เลโอโฟกัส แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนนะทุกคนที่ไปด้วย คือบรรยากาศคือน่ารักมาก อบอุ่นมาก
โอ้โห อร่อยเลย อ้าวมันสั่นนั่ง
โดยทั่วไปแล้วอะเค้กวันเกิดเป็นอะไรที่แบบ
มันจะเละหน่อยนะ
แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้4-5 วันแล้วก็ทิ้งทีเดียว ใช่แล้วก็ไม่แต่เราจะไม่ทิ้งทันทีเราจะ
ต้องแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
แช่ตู้เย็นไว้ก่อนพิธีการแล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ทิ้งไว้หลัง
ตำรวจไม่เก่ง
กูเดี๋ยว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้ไปเลยจ้า จ้าทุกคนนะครับ
ได้
เป่าไปเลยก็อย่าไปกลัว
เออเป่าไปเลย
ไม่มีแล้ว
หายแล้วโอเค เอ๊
ยิ้มยิ้มยิ้มนั่งดู นั่งอยู่กลางเฟรมแล้วยิ้มยิ้ม
โอ้ขอบคุณนะครับเพื่อนรักขอบคุณครับ
จันไป
จันไปครับ
จันเบน
ส่วนอันนี้นะทุกคนคือเพื่อนที่ไม่ได้มาในงาน แล้วก็ลง story tag คุณเขาอวยพรวันเกิดนะทุกคน แล้วพอก่อนนอนคุณเขาก็มีอวยพรวันเกิดด้วย คือคุณเขาอยากให้เนล่าอยู่จนถึงอายุ 20 ปีนะทุกคน อยากให้เนล่าอยู่ด้วยกันไปนานๆ ส่วนน้องบิมบิมนะทุกคน น้องก็อยู่ที่งานด้วย เพียงแต่ว่าไม่ได้มีรูปที่โพสต์ลงนะทุกคน แล้วคือน่ารักมากทุกคนได้เจอแม่เสาด้วยนะ แล้วเพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อคืนตอนวันเกิดคุณเขา น้องหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์แล้วคุณเขาไม่ได้ทานคืนนั้นนะทุกคน แต่ในไลฟ์วันนี้บอกแล้วนะทุกคนว่าทานไปแล้ว แล้วก็เค้กนะทุกคนคือน้องเป็นคนทำเองด้วยทำทุกขั้นตอนเลยนะทุกคน แต่ว่าตอนแรกที่บอกก็คือ น้องบอกว่าไปต่อซื้อมา 3 ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วน้องทำเองนะทุกคน น่ารักมาก เก่งมาก ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย